ในในชีวิตหนึ่งก่อนที่จะมาร้องเพลงลูกทุ่งและรักเพลงลูกทุ่งแบบเนี้ยเคยรู้สึกว่าเพลงลูกทุ่งเชย
อืม
เพราะเราไม่กล้าร้องเราชอบแต่ว่า
อืม
กลัวเพื่อนว่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่พอวันหนึ่ง
อืม
ความชอบของเรามันไม่ไหวแล้วเราก็เลยลุกขึ้นมาร้องกลับมีเพื่อนๆอีกหลายคนอยากจะร้องอยากจะเต้นอยากจะมาเป็นแดนเซอร์ให้เราเพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงลูกทุ่งเนี่ยอยู่ในใจของทุกคนอยู่แล้ววันนี้หนิมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ลองเปิดใจฟังใครที่ชอบเพลงลูกทุ่งอยู่แล้วก็จะชอบภาพยนตร์เรื่องนี้
อืม อืม อ่า ใช่ ครับ
ส่วนใครที่ยังไม่แน่ใจลองเข้าไปดูค่ะ
อ่า
แล้วออกมาคุณจะรู้ว่าเพลงลูกทุ่งอยู่ในหัวใจคุณค่ะ
นะนะฮะพี่เบนครับผมพี่เบนเชิญครับฝากสักนิดหนึ่งครับภาพยนตร์เรื่องนี้ลูกทุ่งซิกเนเจอร์ครับ
เอ่อ ก็ขอให้มีความสุขครับ
ครับผม
ผม ผมใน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 ฐานะคนคนทำงาน ผมมีความสุขมากที่ที่ได้ไปทำงานทุกๆ ครั้งนะครับ ก็หวังว่าจะได้ถ่ายทอดความสุขไปให้คนดูทุกคนได้ครับ
อ่านะฮะพี่เบนนะครับพี่น้อยครับเชิญครับ
ครับก็ผมว่าหนังเรื่องนี้มันก็ มันเริ่มต้นจาก นานเหลือเกินนะเมื่อสิบสองนานมาแล้วก่อนที่ พี่ปัดจะกำกับ หนังแอคชั่นของพี่ปัดนะฮะก่อนที่ผมจะเป็นน้อยวงพลูเนี่ยนานแล้วเราเคยเคยคุยกันครับว่าพี่ปัดเคยบอกว่าเฮ้ยน้อยอยากมา
นั่นน่ะสิ
ทำหนังลูกทุ่งกันว่ะ
เออ
นี่นานสิบสองปีมาแล้วนะฮะ
เออ
แล้วในวันนี้มันเกิดขึ้นแล้วฮะมันเป็นจริงแล้วฮะและขอให้ทุกคนมาเชียร์พวกเราทุกคนนะฮะกับหนังลูกทุ่งเรื่องนี้ของพี่ปัดกับพวกเราทุกคนนะฮะ
อืม ครับผมนะฮะอาแอดครับนะฮะฝากนิดนึงครับลูกทุ่งซิกเนเจอร์ครับ
ผมในฐานะที่เป็นคนที่อายุ น้อยที่สุด
น้อยที่สุด
นะครับ คือด้วยความว่าผมไม่ได้มาแสดงหนังมัน พอสมควร
ครับ
นานพอสมควรนะครับมาครั้งนี้ได้รับการทาบทาม
อืม
นะครับว่า จะร้องเพลงลูกทุ่งนะครับผมคิดว่าเอ๊ะ เราจะจะไหวไหมนะครับอะไรอย่างนี้ในฐานะที่ ร้างเวทีไปนานพอสมควรนะครับแต่ก็
ครับ ครับ
ไปได้ฮะ
เออ
ไปได้ไปได้จะฟังสักหน่อยไหม
สักนิดหนึ่งไหมล่ะสักนิดหนึ่งไหมล่ะสักนิดหนึ่งไหมล่ะเออ
สักหน่อย นะครับ
โอ้โหแค่นี้ยังเพราะเลยครับอาแอดครับอ๋อยังใช่ไหมฮะอ๋อขอตัวนั่งก่อนครับ
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม ไม่ ลืม ไม่ลืมไม่เลือนเหมือนเยือนคู่ฟ้า เอาแค่นี้ก่อน นะครับแล้วค่อยดูในหนังก็แล้วกันนะครับ
เต็มเต็มในหนังนะฮะโอ้แอดครับสุดยอดมากเลยฮะมาปิดท้ายที่พี่ปัดแล้วกันนะครับพี่ปัดครับเรื่องนี้
นะครับ
ย้ำคำพูดของพี่น้อยอีกทีฮะ เป็นหนังที่พี่ปัดอยากทำก่อนองค์บากอีกนะฮะ วันนี้ดำเนินมาไม่ผมไม่รู้ว่าในใจพี่อาจจะบวก สิบสอง ปีบวกๆนะนะฮะ แต่ว่าวันนี้มันเกิดขึ้นจริงฮะ มันเกิดขึ้นจริงกับนักแสดงที่ให้เกียรติเราทุกๆคน กับความฝันเราตรงนี้ พี่ปัดอยากพูดอะไรและอยากฝากอะไรครับ
ครับผมว่าประเทศไทยเรายังมีสิ่งที่มีคุณค่า
ฮะ
อยู่สำหรับประเทศเรา อย่างกรณีตอนมวยไทย คนรุ่นใหม่หลายคนไม่ค่อยสนใจนะครับ ซึ่งมันเป็นศิลปะที่มีค่าประจำชาติ
ครับ
ลูกทุ่งก็เหมือนกันครับ เป็นเพลงที่มันมีคุณค่าทางจิตใจของคนไทยทุกคนไม่ใช่แบ่งชนชั้นแบ่งแยก ผมรู้สึกว่าในฐานะคนทำหนังอ่ะมันก็เป็นหน้าที่ที่เราควรจะเอาเรื่องเหล่านั้นมาเล่าเป็นภาพยนตร์ให้เราได้มองเห็น
ครับ
ให้มีความสุขและในขณะเดียวกันเราก็ได้เห็นคุณค่าของ ศิลปะหรือว่า งานที่เป็นของชาติไทยเรา
ครับ
ก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็ดูให้สนุกกันได้ แล้วก็สุดท้าย ถ้าเพลงลูกทุ่งมันอยู่ในใจทุกคนจริงๆ เดี๋ยวมันจะซึมไปในใจพวกคุณเองครับ
นะฮะด้วยหนังรักเรื่องนี้ครับลูกทุ่งซิกเนเจอร์ ขอบคุณนักแสดงทุกท่านครับเดี๋ยว session ต่อไปคงเป็นการถ่ายภาพร่วมกันนะฮะเพราะว่าผมมีท่านผู้บริหารครับที่ให้เกียรติกับเราวันนี้อีกเช่นเดียวกัน